จ้าก็ซื้อน้ำมันบ่ ข้อยก็ซื้อน้ำมันมาชอบ
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ริมโขงพี่น้องจ๋า
สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง ไปเที่ยวโขงพี่น้อง
แม่น้องเมย สาววัน แล้วก็เจแหล่พี่น้อง
ปิดตา ปิดตาเลย
ตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำโขงด้านหลังพี่น้องจ๋า ข้ามไปนี่ก็เป็นจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอสนุมาน ตำบลสนุมานแม่นบ่
จักอำเภอจักตำบล
เฮือชุมเฮาคือมีแต่น้ำ
นี่พี่น้อง เขาบอกว่าน้ำโขงขึ้นนะมื้อนี้ ไหลแฮงกว่าเก่า
ห้วยลำใหญ่ก็ไปเอาชุกมาที่ผู้เจาะสิเพิ่ง
โอ้ย เฮือลำน้อยหรือลำใหญ่นี่เหรอ
อันเด้หัวนั่นผู้งายหันเด้ เห็นบ่ทางลงมานี่ นั่นมันบ่ทันได้เปะ
แม่นบ่
ข่อยละมีแต่ผู้น้อยๆ
ไปไปไป เอาลงมาสองสาว อุ้ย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  ตาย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  หวานเลย อย่ากิ้งลงเด้อ
น้ำมัน 2 ลิตร
หวานเจ้ากับป้าก่อน
ป้าอย่าเพิ่งมา ให้เขาลงก่อน
ลง อย่าตะลูด บ่ให้ไปเด้อ เฮือข่อยมันลำน้อย
อันไป ไปแล้ววีแล้วไปดึงดางซอยเด้อทิศ
แม่หม้อมาแล้วว่า
สรุปกะสิพากันไปเอาใบตองกล้วยพี่น้อง
กับกระต่าหนึ่ง
ใบตองกล้วยมาห่อข้าวต้มขนมมื้อบุญมื้ออื่นพรุ่งนี้เนาะ
มาเด้อพี่น้อง มาบุญ
แล้วก็สิไปลากอวนเลยว่าซั่น ไปตึกแหพร้อม กินข้าวเที่ยง ซื้อติบข้าวติบน้ำ นี่แหละเรือ อันนี้บ่แม่นเรือส่วนตัวเด้พี่น้อง เป็นเรือญาติของพ่อน้องทำเขาเนาะ บ้านเขาเจ้าติดแม่น้ำโขงพี่น้อง เรือเขาเจ้าจอดเป็นแถวอยู่สองอันนี้ สิไป ไปดอนพี่น้อง ดอนฝั่งนั่นน่ะ เขาเอิ้น ทางไทยสิเอิ้นว่าเกาะ เกาะกลางแม่น้ำโขงนั่นเองเนาะ มันบ่แม่นฝั่งไทยเด้ ฝั่งนี้ มันจะเป็นเกาะ เกาะกลางแม่น้ำโขง พุ้นฝั่งไทยก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้ย
บ่ต้องไปหัวหน้านะ คุณไปกินนำเขาเจ้าคุณ
มาห้าหกคนพี่น้องจ๋า เด็กๆก็ไปโรงเรียน
พี่น้อง พาเจแหละไปเลาะอยู่นี่
แหล่เจ้าคือบ่ไปขี่เรือนำเขาเจ้านั่นพุ่น
เจ้าสองคนคือบ่ให้ไปนำแน่
โลด
มาแน่แม่ ก็เอาเฮอมาแน่แม่
มันโตซวย อย่าเอามันไปนำ เขาเจ้าสิไปไหลมอง
เออ มาหลายคน
หมดอยู่ เอาไปโลด ไปโลด
คะแนนเดียวเบิ่งกันได้ เออ
เรือเริ่มออกแล้วพี่น้อง คลิปนี้งดดราม่านะพี่น้องจ๋า เนาะ เสื้อชูชีพสั่งมากะ เขาเจ้าว่าสิเริ่มส่งมามื้อนี้กะสิประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อถึงสิถึงลาวเนาะ ก็เลยอันมากันแค่นี้แหละ อยากมาหลายมื้อแล้ว <laughs> แต่มื้อนี้กะพอดี
เลาะหาอวนก็ลบเข้าลบออก ลบเข้าลบออก ก็มันว่า
สิไปเอาใบตอง
อยู่ยายเรียนได้เลาะมันว่า
คนหนึ่งว่าอยู่บ้าน คนหนึ่งว่าอยู่นาบ่
คนหนึ่งว่าอันอยู่เตอร์พุ่น
นี่ อันอวน สิไปลากอวน หัดจักสิมีปลาหรือบ่มีเนาะ แล้วก็ไปตึกแหพร้อม กินข้าวเที่ยง เอาเรือนะ พ่อน้องเหมยเขาอันขี่เรือเป็น เพราะว่าเขาอยู่บ้านเขาติดท่าพี่น้อง บ้านพ่อน้องเหมยเนาะ อันเขามาทำมาหากินอันปกติอยู่แม่น้ำโขงนี่ล่ะ บ้านเขาเจ้า
โอ้ย
อ้าว เรือกับ โอ้ย สิได้พายเรือไปแล้ว เรือสตาร์ทบ่ได้ อันนี้สิเป็นเรือญาติ เรือญาติเพิ่น เรือเจ้าของที่ซื้อนะกะยังบ่ทันได้ซ่อมแซมแล้วเนาะ ซื้อเรือเป็นของเจ้าของแล้ว อันนี้เรือพี่น้องเพิ่น มีแต่ซื้อน้ำมันใส่เนาะ ไปกันห้า ไปกันห้าคน ห้าหรือหก หก พี่น้องจ๋า ไปพ้อกันฝั่งนั่น แต่บรรยากาศก็บ่ฮ้อนดอกพี่น้อง ก็เย็นๆ นิดจักหน่อยเนาะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยฮ้อน เดี๋ยวถ้าสิพาเด็กๆ มากับพุ้นแหละ ประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ ถ้าได้รอฟังเบิ่งเสื้อชูชีพว่าสิมาฮอด สั่งเสื้อชูชีพไว้ 12 ตัว หมดไปหลายพันอยู่ หมู่บ้านเขาเจ้าที่ติดฝั่งหาอยู่หากินกะ เขาก็ใช้ชีวิตปกติแหละพี่น้อง บ่ได้ใส่เสื้อชูชีพหยังดอก แต่ว่าก็บ่ได้ว่าประมาทดอกหนึ่ง เขาเจ้าก็ทำมาหากินเนาะ อยู่ในน้ำเนี่ยมันใส่เสื้อชูชีพบ่ได้ เวลาอันไหลมองหรือว่าตึกแหจั่งซี้น่ะ มันเป็นเรื่องปกติของเขาแหละ อีกอย่างเสื้อชูชีพก็บ่ได้ถูกๆ เด้ ตัวละ 500 600 บาท เข้าใจเนาะ ต้องเซฟเจ้าของไว้ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวสิไปดอน เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ดอนพี่น้องว่าเขาเจ้าปลูกหยังแหน่หลายอย่างอยู่ มันเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะ ปลูกหยังก็งาม ปลูกบักหุ่งก็ดกดก ต้นกล้วยก็ส่ำกับต้นพร้าวครับ สูงก็สูง เนี่ยต้นใหญ่ๆ เรื่องของเรื่องก็สิไปเอาใบตองนั่นแหละ มาห่อข้าวต้มขนมมื้ออื่น งานบุญ มื้ออื่นเป็นมื้อเตรียมงานห่อข้าวต้มขนม ก็เลยสิพากันไปลากอวนเลย พี่น้อง แม่น้ำโขงน่ะ เขตฝั่งบ่าวหมีเนี่ยมันกว้างเนาะ ถ้าลงไปเขตใต้ที่บ่าวหมีเคยพาไปเล่นน่ะ อันนั้นมันแคบ เขาบอกว่าลากอวนยังได้อยู่ ปลาหลาย แต่ว่ามื้อนั้นน่ะพากันมาน่ะ เวลามันจ้อ แค่อันบ่ถึงชั่วโมงก็เลยลากไป 3 บาท แล้วก็ฟ้าวเมือมันค่ำ แต่ว่าน้ำขึ้นพี่น้อง มาครั้งที่แล้วนี่ หาดทรายตัวนี้นะ กว้าง เดี๋ยวนี้มันก็นี่ เป็นหาดทราย แม่น้ำโขงขึ้น แต่ว่าฝนบ่ได้ตก แต่น้ำโขงขึ้น คือเขาอาจจะปล่อยเขื่อนอยู่ทางประเทศจีนเนาะ หรือว่าเขื่อนใดสักแห่งหนึ่ง น้ำมันเลยขึ้น จากบ้านบ่าวหมีมาหาแม่น้ำโขงนี่บ่ได้ไกลพี่น้อง นั่งรถมาประมาณ 10 กว่านาทีก็ฮอด บ่ได้ไกล บ้านบ่าวหมีนะมันติดชายแดน ติดแม่น้ำโขง ปกติอะข้ามไปตลาดฝั่งไทยฝั่งนั่นแหละ ตลาดวันอาทิตย์ อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อก่อนสิมาบ่อย คนที่ขายของแถวบ้านเขาเจ้าก็สิมาซื้อของฝั่งนี้ ข้ามไปขาย เพราะว่าของมันสิถูกกว่าเนาะ ถ้าว่าของซื้อในลาวเองนี่มันสิแพง เพราะว่าค่าขนส่งนำเข้าจั่งซี้ ค่ารถค่าเรือ ถ้ามาซื้อเองมันก็สิบ่แพง แต่ว่าช่วงนี้นะโควิดมาเขาเจ้าบ่ให้ข้ามไปฝั่งนั่น เมื่อก่อนนะ ยามเกี่ยวข้าวก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างก็ข้ามไปเกี่ยวข้าวฝั่งไทย ข้ามไปข้ามมาแบบคล้ายๆ คืออันบ้านเจ้าของนี่แหละ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง ไปขุดมัน ไปตัดอ้อยก็มีแต่ข้ามมาฝั่งไทย เพราะมันเป็นชายแดนนั่นนะ แต่ซุมื้อนี่ข้ามบ่ได้ แต่ว่าเรือเขาเจ้าหาปลาเต็มอยู่พี่น้อง ทั้งอันใส่มองไหลมอง ทั้งตึกแห ทั้งลากอวน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพากันอยู่ มื้อนี้ก็พุ้นแหละ ช่วงบ่ายๆ อาจสิได้กลับเนาะ ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนั้น เพราะมื้อนี้เฮาก็มาแต่เช้าแน่ มา 9 โมง ถือครกถือสากมาพร้อม สิมาอันพากันมาตำบักหุ่งว่าซั่น สิมาตึกแหกินปลาพร้อม หาจักสิได้ปลาหรือบ่ แต่ว่าหอยก็มีเด้อพี่น้อง หอยเล็บม้า หอยตาเลิก หอยอันกาบ เดี๋ยวถ้าเด็กว่างๆ ได้เสื้อชูชีพมาก็สิพาเด็กๆ มางมหอยเนาะ แต่หลายคนคิดว่ามันเลิก แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปที่มันเลิกพี่น้อง ที่ที่เป็นหาดทรายที่แบบ ที่มันเป็นร่องแม่น้ำโขงอะนะ มันสิบ่เลิก แต่ว่ามันเลิกจริงๆนะ คืออยู่ฝั่งนั่น อยู่ฝั่งติดฝั่งลาวน่ะ เลิก น้ำใสๆ พี่น้อง แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในลาว เป็นแหล่งแม่น้ำที่ทำมาหากิน อันนี้ถึงแล้ว นี่นี่นี่ ฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็น ทางลาวเขาเอิ้นว่าดอน หรือว่าเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขง มาแต่ละเทื่อบางเทื่อก็เช่าเรือเข้ามาพี่น้อง จ้างมา แต่บางครั้งก็เอาเรือญาติพี่น้องของอันพ่อน้องเหมยมาก็บ่ได้จ่ายเนาะ มีแต่ซื้อน้ำมันใช้เอง
นี่เรือเห็นน้ำเลยนี่
ถึงแล้ว
เย้
หัวหน้าลงแม่
โอ้ ฝั่งนี้ ตรงฝั่งนี้นะบ่ได้เลิกพี่น้อง ตื้นๆ หนึ่ง นั่งเรือมากะ
นอนอยู่เด้อมึง
อ่ะ ลงมา ลงมา วิถีชีวิตริมแม่น้ำโขง เขาเจ้าก็ใช้ชีวิตปกติหั้นแหละพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อก็ข้ามไปข้ามมา มาปลูกมันปลูกอีหยัง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้มันเขาเจ้าได้เป็นมันแก้วหั่นแหละ มันแก้วหรือว่ามันเทศ เอาเกิบค่อยมาแน่ อุ้ย อวนนี่สิปาไว้นี่นี่
เอาเกิบให้ค่อยมาแน่
อันนี้จะเป็นกระสอบอวน เดี๋ยวเขาจะไปลากกันจะลากแถวนี้บ่
ลากขึ้นไปพุ้น มื้อนี้ล่อง
โอ้ย บ่ว่าค่อยว่ารถ อันลากแถวนี้ก็คือสิได้อีกเด้ ลากทางนี้ไปหาหาดทรายนี่เด้ นี่นี่นี่
น้ำไหล เออ ขึ้นว่างนั่นนะ
เพอตรงนี้นะมันบ่ได้น้ำเลิกเนาะ แต่ว่าเสบียงอาหารเฮานี่เอาขึ้นแม่นบ่
บ่
เอาแต่กระสอบไปใส่ใบตองนั่น
อันแล้วสิไปไสต่อ สิไปเกาะตัวใด ไปดอนตัวใดซะ
ใบตองก่อนบ่แล้ว อันนี้บ่เอาไปบ่
กระสอบเอาไปซื้ออันนั้นเด้
ขึ้นดอนก่อน
ผูกเรือไว้นี่ เดี๋ยวสิขึ้นไปเอาใบตองก่อน
บ่เห็นหุ่งเด้
ใบตองกะสวนของญาติพ่อน้องเหมยนั่นแหละ พ่อน้องทำ เขาเจ้ามาปลูกไว้ โอ้ย ถือเกี่ยวเทะเลอะเทะเลอะมาจะแล้วก็กออัน
เทะเลอะเทะเลอะ
หัวหน้า
หัวหน้า
เขามีเกี่ยวมีมีดเนาะเสียนี่
นี่แหละพี่น้องต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยเขาเจ้าปลูกใหม่เด้ เพราะฉะนั้นมันจะบ่ทันมีหมาก เพราะมันงามพี่น้อง
บ่ทันถึงขวบปีได้เนี่ย เบิ่งดูต้นกล้วย
โอ้ย ต้นที่มันออกหมากละพูน ส่ำกับกกพร้าว
บ่ทันถึงขวบปีทั้งกระปุก
พี่น้อง บ่าวหมีสิพูดให้ฟัง หลายคนสิบ่ฮู้จักฝ้าย ฮู้จักสำลี แต่บ่ฮู้จักต้นมันพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละเมียต้นฝ้ายเขาเจ้าหว่าน นี่ อันนี้สิเป็นสำลี เห็นบ่ มันแก่แล้วมันสิเป็นสำลีนี่
เฮาก็ไปอิ่วเอา นี่ พี่น้อง เอาในมันออก
เขาเจ้าสิอิ่วออกแล้วมันสิเอาในมันออกแล้วมันสิมีแต่นวลฝ้ายนี่
แล้วก็
อันนี้แหละที่เขาเจ้าเอาไปทำเส้นฝ้าย แล้วไปทำเสื่อนี่นะพี่น้อง
นี่เสื่อนี่พี่น้อง
ไปเข็นนี่นี่นี่
ออกมาจากตัวนี้แล้วพี่น้อง นี่เสื่อ
นี่หมากฝ้าย อันนี้สิเป็นต้นฝ้าย อันนี้หมากแก่มันแล้วมันบานแล้วเขาเจ้าสิเก็บเอานี่ มันบาน มันสิเป็นประมาณนี้นี่ อันนี้นะหมากดิบมันเนาะ หมากดิบ อันนี้คือหมากฝ้าย อันนี้แหละคือต้นฝ้ายพี่น้อง หมากฝ้าย ตั้งแต่ยังน้อยก็แม่เฒ่าเพิ่นก็เคยปลูกอยู่เด้ หมากฝ้าย แต่ว่าหมากอ่อนมันนี่สามารถกินได้ มันสิออกหวานๆ อันนี้มีอันเป็นสวนฝ้ายเขาเจ้าเนาะ นี่ อันนี้หมากแก่มันเนี่ย พอแก่แล้วมันก็สิบาน มีอันนวลฝ้ายหรือว่าสำลีออกมาประมาณนี้เนาะ นี่พี่น้อง มันสิเป็นใยฝ้าย อันนี้แม่ต้นฝ้าย ดอกฝ้าย นี่ ฝ้ายเขาเจ้าผูกไว้ เวลามันแตกบานแล้วก็มาเก็บนี่ นี่มีต้นฝ้าย อันนี้ต้นกล้วย หังก็ปลูกได้ปีหนึ่งว่าซั่น มันบ่ทันได้มีหมาก เราจะมาเกาะเอาใบมัน ไปห่อข้าวต้มขนม วันงาน
วันงานเขาจะมาขอสาววัน
มันล้มแล้วมันอันใบมันสอย
แม่น ใบมันสอย มันบ่ค่อยมี
อันนี้คืออยู่เกาะกลางแม่น้ำโขงนี่พี่น้อง มันก็สิมีกกไม้อยู่ ส่วนใหญ่เขาเจ้ามาปลูก ปลูกปะถิ่มไว้ก็สามารถกินได้โดยบ่ต้องดูแล ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ มีแต่ถางป่าแค่นั้น เนี่ยมันก็สิมีต้นไม้ใหญ่อยู่ พอน้องเหมยไปหาของกระป๋อมได้หลายโตแล้ว มันมีนก มีหนู มีกระป๋อม
ไปในหัวหน้าไปข้องกระป๋อม
อ่ะ ม้วนม้วน อันนี้ต้นเขาเจ้าปลูกใหม่มันเลยบ่ค่อยอันเห็นหมาก ถ้าต้นที่มันมีหมากนะสูงสูง อันนี้บ่ทันฮอดปีว่าซั่น
เอาวันจะบ่ได้ถือหน้าสองสิลูก
ถือ
สวนญาติของพ่อน้องเมย
สวนมูลเขาเจ้าน่ะพี่น้องเอ้ย กะใครอยากมาเฮ็ดก็มาเฮ็ด
สมัยตั้งแต่ยังน้อยกับพ่อแม่ก็มาเฮ็ดสวนของ สวนอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงน่ะ ปลูกข้าวโพด ปลูกมัน
แต่เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดนำเขา ถ้าแต่มาจอบเอา
เนี่ย
จอบกินสิ
แล้วก็ม้วนม้วน ยายลีเป็นคนม้วน แล้วก็มัดเป็นม้วนเป็นม้วน แล้วก็ใส่กระสอบเมือ
แล้วเลาะลงพุ้นเด้อ
เพราะบ้านเฮามันอึดใบตอง
เอาสิเลาะกองกระป๋อมลงพุ้น เอาลงไปขาย
เอาคือบ่กอแน่ท่านนี่หลาย
เอิ้นไปค้านไวๆแน่ วู้
กอเจแหละ เอาใบตองแล้วเฮาก็สิพาไปไสต่อนี่ ไปลากอวนเลยบ่ ลากอวนแล้วก็หาแนวอยู่แนวกิน
สวยแล้วบ่ หาแนวอยู่แนวกิน
โอ้ มันสิเพลแล้วเนาะ ไปหาปลากินข้าวเที่ยง แล้วก็สิลากอีกช่วงบ่าย แล้วก็สิพากันเมือ เพิ่ม เพิ่ม <coughs> ถือเกี่ยวมาอัน มัดใส่อันไม้สาวก็
มันบ่ได้คือกล้วยบ้านเฮาเฮ้ยนะ
มันสูงบ่
กล้วยบ้านเฮาแล้วมันต่ำ
กอลงมาโลดนะ
ยื้อเอาเด้อ
เอาซ้อม ซ้อม ซ้อม ซ้อมแล้ว แล้วก็พากันไปหากินนะบัดนี้ เอาอันพอเด้อ มึงเนี่ยพี่น้อง มีแต่สวนฝ้ายเก่าเขาเจ้า นี่ อันนี้สิเป็นฝ้าย ต้นฝ้าย หรือว่าคล้ายๆ คือบางคนก็สิเอิ้นสำลีนะพี่น้อง ฝ้าย ต้นฝ้าย มันบานแล้วเขาเจ้าก็สิเก็บ นี่ นี่ สิเก็บ พอหรือยังยายลี
ยังไม่พอ ได้แต่เขาเกาะพุ่นแหละ
แบกเอาวัน กระสอบม้วน กระสอบหนึ่งพี่น้อง ม้วนม้วนม้วน หลายม้วนอยู่ ปาดเถอะ เอ้ย
คนแบก
สาวน้อยเขาสิแบกพี่น้อง
กระสอบใบตองพอเรียบร้อยก็สิพากันไปหาอยู่หากินพี่น้อง ไปอันลากอวนต่อ โอ้ย มีแต่ต้นฝ้ายพวกนั้นนี่ บานนุ่งอยู่ เขาเจ้าบ่เก็บบ่เนาะ ป้าป้าออกมา พี่น้องจ้า มาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดี โอ้ย เบาๆ ยายลี แบกไปโลด
แล้วว่าผู้สาวน้อยแล้วว่า
ลงทางนี้แหละนี่ เอาลงไปไว้อยู่เรือ